สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเกี่ยวกับเรื่องแกลบนะคะ การนำแกลบเก่ากลับมาใช้ใหม่นะคะ โรงแกลบใหม่ มาใช้งานนะคะ โดยเริ่มต้น เราก็จะใช้โรตารีปั่นนะคะ อันนี้เป็นทดสอบครั้งแรกนะคะ โดยการใช้โรตารีปั่น มันจะมีการพัฒนาเรื่อยๆนะคะ รอบแรกเราก็เริ่มต้นด้วยการใช้โรตารีที่เรามีอยู่นะคะ ปั่นดู ว่าจะสามารถเลี้ยงไก่ได้หรือเปล่านะคะ ก็กระบวนการก็จะมีเยอะนิดนึงนะคะ เริ่มจากกระบวนการ แรกก็โรตารีปั่นก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ในรอบแรกเราจะปั่นด้วยกันประมาณ3รอบนะคะ รอบแรกก็จะเป็นก้อนๆนะคะ ยังไม่ละเอียดพอนะคะ ก็ปั่น 3รอบนะคะ ถึงจะสามารถที่จะ ทำขั้นตอนอื่นได้นะคะ อันนี้ก็คือรอบที่2นะคะ รอบที่2ก็จะเอาหัวมุมไปด้วยนะคะ รอบแรกก็จะปั่น ด้านใน รอบ2ก็จะปั่นหัวมุม นะคะ อันนี้ก็จะเข้า2รอบนะคะ หัวมุม2รอบ แล้วก็เข้า3รอบนะคะ รอบที่3ก็จะปั่น รวมทั้งหมด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะล้างโรงเรือนนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นวิธีการล้างโรงเรือนด้านข้างทั้งหมดนะคะ รอบข้างแล้วก็ตรงกึ่งกลางนะคะ สองข้าง โดยการยกรถขึ้นนะคะ รอบแรกก็จะไม่ยกรถขึ้น อันนี้ก็จะยกรถขึ้น ก็ฉีดน้ำขึ้นนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2ล้างโรงเรือนล้างถาด แล้วก็ ถาดใส่อาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่2อยู่นะคะ ในการล้าง โรงเรือนค่ะ พอถึงขั้นตอนที่2เสร็จนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฉีดจุลินทรีย์เพื่อที่จะดับกลิ่นแก๊สในโรงเรือนนะคะ อันนี้ก็ จะฉีด โดยใช้รถคันเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฉีด จุลินทรีย์เพื่อดับกลิ่น ส่วนผสมก็จะมีจุลินทรีย์ถังใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบซอง แต่ตอนผสมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง เพราะว่ามือมันเปียกเราไม่สามารถที่จะถ่ายได้ อันนี้ก็ผสมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ จุลินทรีย์นี้จะเป็นทาง เกาหลีนะคะ เขาจะมี โรงเรือนที่สามารถให้เกี่ยวกับ จุลินทรีย์ฟรีได้นะคะ เป็นถังแบบ หมักนะคะ จุลินทรีย์หมักนะคะ เราก็ไปขอเขาได้ นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะว่าจะเป็นจุลินทรีย์แบบไหน ก็จะมาให้ดูในคลิปต่อไปนะคะว่าใช้จุลินทรีย์แบบไหนตัวไหนผสมกัน เท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้ก็มาดูขั้นตอนในการทำก่อนนะคะว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะนำแกลบเก่ากลับมาใช้เลี้ยงไก่ในรอบต่อไปได้อีก ก็อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนที่เรา เริ่มทำครั้งแรกนะคะ ที่จะนำแกลบเก่ากลับมาใช้งานอีกรอบนะคะ อันนี้เป็น รอบแรกที่เรา ทดสอบดูนะคะ ว่าจะสามารถเลี้ยงไก่ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ฉีดจุลินทรีย์ ทั่วๆเลยนะคะ ทั้งพื้นนะคะฉีดทั้งหมด ทุกตารางนิ้ว นะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด6โรงเรือนนะคะ แล้วก็ฉีดทั้งหมด6โรงเรือนไปเลย ก็จะฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ฉีดเยอะหน่อยนะคะ แต่ละโรงเรือนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ตัวนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ เราก็จะ เปิดอุณหภูมิความร้อนในโรงเรือนนะคะ เพื่อที่จะ อบให้ กลิ่นแก๊สมันหมดด้วยฮีตเตอร์นะคะ ความ ร้อน ประมาณ2วันนะคะ ที่เราอบ ถ้ากลิ่นแก๊สไม่หมดก็จะประมาณ3วันค่ะ แต่รอบนี้เราลองทดสอบดูประมาณ2รอบนะคะ ทดสอบ2รอบในการหมัก อันนี้จะเป็นโรงเรือนใหญ่นิดนึง พอเราทดสอบ เราทำการอบนะคะ อบ ด้วยความร้อนนะคะ ดับกลิ่นแก๊สด้วยความร้อน สภาพแกบก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ละเอียดนิดๆนะคะ ก็ เห็นจากภาพแล้วก็ไม่น่าจะเลี้ยงไก่ได้นะคะ แต่ก็ทดลองดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น แกบนะคะที่เราทำการกระบวนการ ผ่านกระบวนการมา 2-3 รายการนะคะ ในอบด้วยความร้อนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ทดสอบไปเรื่อยๆนะคะ ว่าวิธีไหนที่จะสามารถดับกลิ่นแก๊สหรือว่าสามารถที่จะเลี้ยงไก่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพนะคะ ดูใกล้ๆอาจมันจะมีปน ขี้ไก่บ้างนะคะ เพราะมันเป็นแกบเก่า ปั่นเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ มันยังไม่สามารถที่จะนำไก่เข้ามาได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ ใช้ แกบใหม่นะคะ แกบใหม่เข้ามาโรยหน้านะคะ เราก็ใช้แกบใหม่ มันจะประหยัด แกบมากขึ้นนะคะ กระบวนการก็ไม่ยุ่งยาก แต่มันจะประหยัดในเรื่องของแกบ แต่ก่อนเราใช้แกบใหม่โรงเรือนละประมาณ 3 คันรถนะคะ 2-3 คันรถนะคะ ถ้าโรงเรือนใหญ่โรง6ก็จะประมาณ 3 รถนะคะ ถ้าเป็นโรงเรือนเล็กก็จะประมาณ 2 รถนิดๆนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ โรงเรือนละครึ่งรถนะคะ เป็นว่าทั้งหมด 6 โรงเรือนเราใช้แค่ 3 คันรถเองค่ะ จากที่เราเคยใช้แกบประมาณ
ใจเย็น
7-8 คันนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 คันนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะกรอกใส่ถุง แล้วก็เสียบไว้ข้างๆ ด้านข้างของโรงเรือนนะคะ เราก็จะนำแกบใหม่นะคะ ที่ จะมาโปะนะคะ โดยการใช้ก็ ทำไปแบบนี้นะคะ ให้ ครบทุกโรงเรือนนะคะ ให้เต็ม แบบนี้ก็ยังไม่ละเอียดพอนะคะ เราก็จะใช้คาดนะคะ ทำให้มันเรียบเนียนนิดๆหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ไก่รู้ว่ามันยังมีแกบใหม่เข้ามาอยู่นะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะพ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มโรงเรือน คันรถก็จะประมาณนี้นะคะ แกบ3คันค่ะ ใช้แกบ3คันนะที่เหลือเราก็จะกรอกถุงขึ้นไปไว้ข้างฝาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเวลาที่ คอกมันชื้นเราก็จะเอามาโรย ใต้ลายน้ำค่ะ อันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดเดียว เพื่อที่ให้รู้ว่ายังมีแกะใหม่ให้ไก่เล่นอยู่นะคะ ประมาณนี้ ขั้นตอนนี้ก็ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะของเราก็จะเป็นการ จุด ยาฆ่าเชื้อทางอากาศนะคะ อันนี้เราก็จะจุดยาฆ่าเชื้อทางอากาศ อันนี้เป็นแบบก้อนนะคะ อันนี้เป็นแบบก้อน เราใช้แบบก้อนแล้วก็แบบกระป๋องนะคะ แต่ตัวนี้มันไม่พอเราใช้แบบก้อนไปก่อนนะคะ แบบกระป๋องมัน ไม่ยังมีไม่ครบก็เลยยังไม่เอาเข้ามา รอบนี้เราทดสอบใช้ของเก่าไปก่อนนะคะ ที่มีอยู่ แบบเป็นก้อนนะคะ อันนี้เป็นฆ่าเชื้อทางอากาศในโรงเรือนไก่นะคะ ก่อนที่จะลงไก่ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ มาทำการ โรย แกบนะคะ โรยหัวอาหารนะคะ อันนี้เราก็ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เป็นขั้นตอนต่อมา เราก็ จะโรย หัวอาหารลง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องโรยหัวอาหาร โรยทั้งหมดนะคะ ตาม ถาดอาหารที่ห้อยข้างบนเลยนะคะ นี้จะเป็นเครื่อง โรย อัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ไล่หัวอาหาร ลงในลาย ค่ะ อันนี้ก็ พร้อมที่จะนำไก่เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อย เปิดความร้อนเพื่อกกไก่ ค่ะ พร้อมที่จะรับไก่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ติดตามดูแล้วกันนะคะว่าจะสามารถเลี้ยงไก่ได้หรือเปล่า แกบเก่ากับแกบใหม่นะคะ อันนี้ก็นำไก่เข้ามาแล้วนะคะ วันแรก ก็จะประมาณนี้ จากคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ